สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อกใหม่ที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสกุชชี่ล็อกใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็มาเยอะอยู่นะคะ ก็หมดไปแล้ว 2-3 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น นี่นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นปังเนยสดนะคะ ขออนุญาตบีบนะคะ เพื่อให้ดูความสโลว์นะคะ สโลว์มากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ไส้กัดนะคะ นี่นะคะ สโลว์นะคะ ขออนุญาตบีบนะ ก็ไส้กัดก็มา2ชิ้น 2สีเนาะ สีเหลืองกับสีเขียวนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น มาการองแพนด้านะคะ สีน้ำตาล ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นมาการอง ต่อไปนะคะจะเป็นปังแผ่นคิตตี้ค่ะ สโลว์นะคะ แล้วก็มีมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นปังแผ่นคิตตี้ นี่นะคะ ปังแผ่นคิตตี้มา2แบบนะคะ สีเหลืองกับสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเลยค่ะ ต่อไปจะเป็น โดนัทนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็น ปังแผ่นเนาะ ใหญ่อยู่นะ จัมโบ้เลยอะ สโลนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้นะ โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็น Hello Kitty Bow ค่ะ จะเป็นหน้าธรรมดานะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่เลยเนาะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ขออนุญาตบีบนะคะ เพื่อดูความ slow ค่ะ slow นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่นะ แบบเล็กกับแบบใหญ่นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเมลอน เป็นเมลอนนะคะ ขออนุญาตบีบนะคะ เพราะว่าเพื่อดูความ slow slow มากๆเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จับมือถ่ายนะ ก็อาจจะไม่สะดวก ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบัสบันค่ะ ขออนุญาตบีบนะคะ สโลว์มากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวอฟเฟิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กัดอะราดซอสนะคะ ก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นโดนัทเหมือนกัน แต่คนละแบบนะ นี่นะโดนัท อันนี้เป็นแบบนี้ไส้กัด อันนี้เป็นแบบไม่ไส้กัดนะคะ เราก็ลืมบอกไปนะคะว่าสกุชชี่ที่หมดไปก็จะเป็นพวกโดนัทราดซอสนะคะ จัมโบ้อะไรแบบนี้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สำหรับใครที่สนใจนะคะ นี่นะคะ ID Line ตามนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจสกุชชี่ที่ขายนะคะ ก็แอดกันมานะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ